โอ้ยโอ้
เดี๋ยวเราเขาจะทำพริกแล้ว
โอ้ไข่ไล่เงา
เดี๋ยวให้โอ๊คไปเอาให้
โอ้ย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 
ไข่เยอะ
ก็ใช้อีตะปอย
ไม่มีข้างบ้านจะนั่งกันได้ไหมเนี่ย
โอ้ใคร
อ้วนไปเอาให้หน่อย มีไข่ พอลงมาไม่เห็นมีไข่
มีห้ามตะบอยว่ามีใครวะ
มีสิ
ป้าทิ้งไปแล้วก็
ไตชอบกันนี่ไงนะพ่อหน่อย
เนี่ยพอแล้วสู้ห่างนี้ไม่ได้เหรอเดี๋ยวนางไม่ได้
แม่สดายสู้ได้แล้วคักเลยน่าใกล้ง่ายน้อยเอ่ย
สองคนเนี้ย พักเหลือเบิ่งที่นี่เลย
นั่นน่ะรังข้างบนนู้นเหรอ บนหัวน่ะเริ่มเลย
อ้าวไปแกล้งท้ากันนั้น
เอาไปดิจ้า
อยู่อะไรแล้ว
อยู่ไปได้เบาแล้ว
เดี๋ยวนั่งไม่ได้
ไปเทใช้มันไตออกก่อน
ตาย
แม่จะทำให้
ตายไปแล้ว
ตายไปแล้ว
ตายง่ายนะโดนแดดแป๊บเดียวตาย
พวกนี้มันโดนแดดได้ที่ไหนแล้ว
โดนแดดแป๊บเดียว
ใครไล่โอเค ดูด้วยมีแต่ไข่เลยอ่ะ
โอ้โห
เฮียดิ
เออ โอ้โห
ไข่เป้งๆเลย
น้อยดีจังเนี้ย โอ้ย จะเป็นโลได้มั้ย
ไข่เยอะมาก
ไม่พูดนะ
ข้างบ้านนะ
ฉันก็ไปพักแล้วนะเป็นโลแล้วนะเป็นโลแล้วนะโลละ300อ่ะ เอา เทียบไปเบิ่งเนี่ย
ตายง่ายครับมดแดงโดนแดดแป๊บเดียวตายละแดดประเทศไทยร้อนมาก โอ้โห เปรี้ยงเลยทีเดียว เดี๋ยวค่อยไปขุดหน่อไม้ครับ นี่พ่อนั่งเฝ้าบ่อปลาอยู่ครับ จะเล่นน้ำอย่างเดียว อีกหนึ่งรังครับ ไหนล่ะนี่
ลองไปเบิ่งดูได้เบิ่งบอกแม่หน้าว่าบ่มีในบ้านนะมันเอาไปแล้ว
หน้าบ้าน
เข้ามาในบ้านแล้วว่าปะเนี่ย
เบิ่งดูเบิ่งตู้เบิ่งมันนั้นเนาะมีบ่เค
มีดอก มีก็มีก็แห่ อู้ใคร
เยอะไหม
เอออุ้ยตกไปเลย
เอออย่ามันต้องแม่
โอ้ย